ก็สวัสดีครับ ก็มาเจอกันในช่วง MechReview นะครับผมจากเพจนักเลงคีย์บอร์ดนะฮะ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท KBGangster ดอท คอม นะครับ วันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะฮะจาก Logitech ประเทศไทยนะครับ ให้ยืมเจ้า G หกหนึ่งสาม นะครับ คู่มากับ G หกศูนย์สาม ซึ่งเป็น Wireless Mouse เนี่ย เอามาให้รีวิวนะฮะ ตัวนี้ G หกศูนย์สาม นะครับ เดี๋ยวรีวิวเทปถัดไปนะฮะ เอามาให้รีวิวแก่เพื่อนๆกันนะครับผม หลังจากผมได้ไปงานเปิดตัวเจ้า G หกหนึ่งสาม และ G หกศูนย์สาม อย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะฮะ G หกหนึ่งสาม นะครับ เป็น Wireless Mechanical Keyboard Switch Romer-G ของ Logitech นะครับ ที่เชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี Dongle หรือว่า Bluetooth อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ โดย Logitech เคลมว่าการเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี Dongle ด้วยเทคโนโลยี LIGHTSPEED ของเขาเนี่ยนะครับ สามารถทำความเร็วได้เท่ากับแบบมีสายเลยนะครับ เรียกได้ว่าใช้ได้เหมือนกันเป๊ะๆ ความเร็วเท่ากันนะครับ ซึ่งน่าสนใจทีเดียวนะขอข้ามในส่วนของแกะกล่องไปเนาะ ถ้าใครอยากดูเห็นกล่องหรือว่าอุปกรณ์ภายในสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นะฮะ ดูรีวิวตัวเต็มได้นะครับผม ในกล่องก็จะมีตัวคีย์บอร์ดนะฮะ หลักๆ แล้วก็จะมีสายต่อ แล้วก็มี dock dock ตัวนี้นะฮะ เอาไว้วางมือถืออะไรได้นะครับอันนี้โอเค มาดูที่ตัวคีย์บอร์ดดีกว่า คีย์บอร์ดเป็นลักษณะ full size ครับ หนึ่งร้อยสี่ ปุ่มนะฮะ มีปุ่มมัลติมีเดียแยกเพิ่มลดเสียงนะฮะ เล่นเพลงตรงนี้แยกออกมา ซึ่งผมค่อนข้างชอบเพราะว่าการที่มีปุ่มแยกอย่างเงี้ย เราคลำได้ไง ไม่ต้องมานั่งก้มดูคีย์บอร์ด ก็คือดูจอแล้วคลำ อ๋อ ตรงนี้เพิ่มลดเสียงอะไรเงี้ยนะฮะ สะดวกดีนะครับผม มีปุ่มปิดเปิดนะฮะ อยู่ด้านขวาของเครื่อง นี่คือเปิดอยู่นะครับ สีเขียว ถ้าปิดก็เป็นสีแดงนะฮะ อย่าลืมเปิดก่อนนะฮะ ตอนแรกผมเอามาผมก็ เอ๊ะ ตกใจทำงานไม่ได้ ต้องลืมเปิดสวิตช์ พอเปิดสวิตช์มาปุ๊บเนี่ย จะมีไฟแบตเตอรี่นะฮะ ที่บอกตรงนี้ ซึ่งสีเขียวก็คือมีแบตเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แบตสีถ่านนะฮะ บอกถ่าน ใช้ถ่าน เอ เอ สองก้อนนะครับ เดี๋ยวพลิกด้านหลังให้ดู แล้วก็มีปุ่มตรงนี้ฮะ Game Mode ซึ่ง Game Mode นี้ก็คือเวลาเราขยับมาเป็นสีฟ้าเนี่ย มันจะล็อกปุ่ม Windows นะครับ หรือเราจะเซตเพิ่มเติมใน Logitech Gaming Software ก็ได้นะครับผม แล้วก็อันนี้ปุ่มสลับการเชื่อมต่อนะฮะ อันนี้คือ LIGHTSPEED นะครับ เชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี Dongle และตัวนี้คือ Bluetooth สามารถกดสลับไปมาตลอดได้เวลาสะดวกมากๆฮะ โอเค เรามาดูงานประกอบ body นะฮะ จะเป็นสีเทาตัดกับสีดำ ตรงที่รองข้อมือเป็นสีดำ ถอดไม่ได้นะครับ ที่รองข้อมือยึดกันมากับ body นะฮะ สีเทาดำตัดกันเป็นสไตล์นะครับ เรามาดูด้านหลังบ้าง นี่ ด้านหลังนะฮะ มีขาตั้งสองบนอยู่นี้ครับ เป็นขาตั้งแบบเปิดออกด้านข้างนะฮะ แล้วก็มีที่ผมชอบตรงนี้คือแผ่นกันลื่นนะฮะ จัดมาเต็มมากข้างล่าง แน่นสนิทไม่ขยับแน่นอนนะครับผม ตรงนี้เป็นพลาสติกธรรมดา ทำลายไม่มีอะไร ที่ใส่ถ่านกับ ยู เอส บี Dongle อยู่ตรงนี้ครับ ปึ๊บ นี่เปิดออกมา จะเห็นที่เก็บ ยู เอส บี Dongle แล้วก็ใส่ถ่าน เอ เอ สองก้อน สอดเข้าไปได้เลยนะครับผม ก็ค่อนข้าง กระทัดรัดมีที่เก็บในตัวใช้งานสะดวกดีนะครับ สวิตช์เป็น Romer-G นะฮะ Logitech เคลมว่ากดได้ถึง เจ็ดสิบ ล้านครั้งนะครับ เป็นสวิตช์แบบ tactile นะฮะ หรือ ที่มี feeling สองจังหวะนะครับ แต่ว่าไม่มีเสียงคลิกนะฮะ เสียงประมาณนี้ นะฮะ นี่ทดลองพิมพ์มาดูนะครับ ลักษณะสวิตช์จะเป็นอย่างนี้นะฮะ Romer-G เป็นสี่เหลี่ยมๆนะครับ ซึ่ง keycap ที่จะใส่กับ Romer-G แล้วเนี่ยต้องเป็น keycap เฉพาะอย่างนี้เท่านั้นจาก Logitech นะครับ ผมไม่สามารถเอา keycap พวก Cherry ก้านแบบ เอ็ม เอ็กซ์ ทั่วไปมาใส่ได้นะครับ อันนี้เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะของ Romer-G นะครับ ก็ อ๋อนี้มีไฟ Cap Lock นะครับ อันหนึ่ง แต่ที่ผมแปลกใจคือไม่มีไฟ Num Lock กับไฟ Scroll Lock นะฮะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันถึงไม่ใส่มา ตลกดีนะครับ ตัว cap เป็น เอ บี เอส ครับ เอ บี เอส ธรรมดานะฮะ pad print มา ก็คือปริ้นสกรีน ลายมา ลายตัวอักษรไทยบน keycap มาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ปรับโฟกัสนิดนึง โฟกัสหน่อย อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ เป็นสกรีนมานะครับ เพราะว่าเนื่องจากตัวนี้มันไม่ได้เป็น ไม่มี backlight นะครับ ไม่มีโหมดแสงสีอะไรเลยนะครับ ก็จึงเป็น cap ตันๆ แบบนี้ pad print มานะครับ ให้ใช้งานได้ก็เพียงพอละ นะครับผม ด้านซ้ายนะฮะ เป็นปุ่ม macro นะฮะ หรือโปรแกรม programmable button ทั้งหมด หก ปุ่ม จี หนึ่ง ถึง จี หก ไล่ลงมานะครับ โดยเซตในซอฟต์แวร์ แอล จี เอส ได้เลย หน้าตายังไงไปดูในบทความนะครับ ผมมีถ่ายไว้อยู่นะครับ ก็เซตได้แค่ หก ปุ่มฮะ ทาง Logitech ไม่ไม่ยอมให้เซตโปรแกรม macro ได้ทั้งปุ่ม เหตุผลที่ผมทำทาง Logitech Logitech บอกว่าเพื่อป้องกันคนสับสนนะครับ บางทีไปเซตไว้ปุ๊บเนี่ยมันใช้งานลำบาก เพราะฉะนั้นให้เซต หก ปุ่มตรงนี้ก็พอ นะครับผม ก็เท่านี้ฮะ กับรีวิวตัวภายนอก ส่วนการใช้งานเนี่ยผม ใช้งานแล้วค่อนข้างประทับใจ เหตุผลก็คือมันมี สอง โหมดถูกไหมฮะ อย่างเงี้ยผมเล่นเกมผ่านคอมอยู่ ผมต่อผ่าน ยู เอส บี Dongle นะครับ กดตรงนี้ปุ๊บผมก็ใช้งาน แล้วผมก็ตั้ง iPad ไว้ข้างๆ ไว้ตอบแชทตอบนู่นตอบนี่ ผมสามารถกดปุ๊บบลูทูธสลับไปคุยกับ iPad ได้เลย พิมพ์ได้เลยไม่มีปัญหา แล้วพอจะกลับมาเล่นเกมปุ๊บก็กดตรงนี้นะครับ เหมาะมากเวลาเราหาห้องเล่นเกมอยู่ หรือว่า pause เกมแป๊บหนึ่งเพื่อสลับมาคุยอะไรเงี้ย เพราะว่าเกมบางทีมัน alternate tab ไปมามันเสียเวลาถูกไหมครับ ยิ่งเกมถ้าเราเปิด full screen อยู่ไม่ได้เป็น window mode เนี่ย นะ ก็จะมาโชว์วิธีนะฮะ การเชื่อมต่อสลับไปมาระหว่างสมาร์ทโฟนกับ คอมยังไงนะฮะ ตอนนี้ผมเอา ยู เอส บี เห็นไหม ยู เอส บี dongle ทั้ง สอง ตัวนะฮะ ทั้ง จี หกหนึ่งสาม และ จี หกศูนย์สาม เนี่ย เชื่อมต่ออยู่กับโน้ตบุ๊ก gaming ของผมนะครับผม ผมก็เนี่ยเห็นไหมเห็นเมาส์วิ่งไปวิ่งมานะครับ เนี่ยสมมุติผมเล่นเกมอยู่นะแต่เปิด Overwatch ไว้อะไรอย่างนี้ ผมก็คลิกคลิกคลิกปุ๊บ เอ้ย มีแฟนเพจตอบปุ๊บ ผมก็หยิบเมาส์ขึ้นมากด ตึ๊บ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะฮะ กดตรงคีย์บอร์ดให้เป็นรูปบลูทูธให้กลายเป็นสีน้ำเงิน เนี่ย ผมก็มาควบคุม นะครับ ผ่านทาง มาที่สมาร์ทโฟนแล้ว เห็นไหมฮะ พิมพ์อะไรได้เลย นะครับ พิมพ์ได้เลย แล้วเวลาใช้งานเสร็จปุ๊บ ผมก็กดอีกหนึ่งรอบ ตึบ ทางคีย์บอร์ดรอบหนึ่งนะฮะ เนี่ยก็กลับมาที่คอมละ เห็นไหมว่ามันเร็ว มันเร็วมากฮะ ใช้ได้งานจริงไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็เรียกได้ว่าสุดยอดครับผม ค่อนข้างประทับใจฮะ อยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม แต่ผมลองใช้ดูในเว็บแล้วเนี่ย ในเว็บบอกว่า สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เดี๋ยวยังไงต้องรอดูราคา final อีกทีเนาะ โดยจะวางจำหน่ายในช่วงเดือนตุลาคมฮะ เดือนหน้า หรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวต้องติดตามดูที่ตัวแทนจำหน่าย Logitech G เลยครับผม
โดยสรุปแล้วก็เป็น Mechanical Keyboard ตัวนึงที่ถ้าใครจะเอามาใช้งานนะฮะ เล่นเกมหรือทำงานหรืออะไรก็ได้เนี่ย ทั่วๆไปโดยไม่ได้สนเรื่องของ เอ่อ แสงสีหรือฟีเจอร์อลังการอะไรมากมายเนี่ย ตัวนี้ผมถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ โดยที่ก็ไม่ได้ต้องการจะแต่ง keycap ด้วยเนาะ เพราะว่ามันไม่สามารถเปลี่ยน keycap ได้นะฮะ ซื้อมาใช้อย่างเดียวจบนะครับ สลับไปมาระหว่างคอม สอง ตัว ตัวหนึ่ง Bluetooth ตัวหนึ่ง LightSpeed หรือว่า LightSpeed กับแท็บเล็ตกับมือถือนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับผม เดี๋ยวยังไงนะฮะ เทปต่อไปก็จะเป็นโหมดเกียร์รีวิวนะครับ ผมจะรีวิวเจ้าเมาส์ G หกศูนย์สาม ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับผม ยังไงก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับผม